จัดให้เลยค่ะคุณผู้ชม ล้างหูรอกันเลยนะ เพราะวันนี้มีเรื่องให้น่าภูมิใจจนตัวลอยมาฝากกันค่ะ คือแบบนี้นะ เมื่อพูดถึงเมืองไทยเนี่ย ชาวต่างชาติเขาก็มักจะนึกถึง สยามเมืองยิ้ม อาหารเลิศรส หรือไม่ก็วัดวาอารามสวยๆ ใช่ไหมคะ แต่ช้าก่อนค่ะ มันมีความงดงามอีกแบบที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ซึ่งคนไทยอย่างเราเนี่ยอาจจะมองว่า เอ้า ก็เรื่องธรรมดาไหมล่ะ จนกระทั่งมันถูกบันทึกและถ่ายทอดผ่านสายตาของฝรั่งท่านหนึ่งค่ะ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องลับของภาพความมีระเบียบที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลย ในเมืองที่ขึ้นชื่อว่าพลังล้นเหลือ วุ่นวายเบอร์สิบอย่างกรุงเทพเนี่ย ใครจะไปเชื่อคะว่ามันมีโอเอซิสแห่งความเป็นระเบียบที่ทำให้คนทั่วโลกต้องอ้าปากค้าง มันเกิดขึ้นที่ไหนรู้ไหมคะ ก็บนชานชาลารถไฟฟ้าที่เราขึ้นกันทุกวันนี่แหละค่ะ แต่ก่อนไปฟังเนื้อหาต่อไปนะคะ
ผู้ชมเคยเป็นไหมคะ กำลังดู YouTube เพลินๆ อยู่ดีๆ โฆษณาก็เด้งขึ้นมากวนใจแบบไม่เกรงใจใครเลยอะคือมันขัดอารมณ์มากแม่ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้มีทางออก ขอแนะนำเลย YouTube Premium จาก Docky พี เอ็ม บอกเลยว่าโปรนี้คือดีต่อใจ ราคาเริ่มต้นคือสบายกระเป๋ามาก แบบไม่ต้องคิดเยอะ หลักสิบเท่านั้นเองคุณผู้ชม อันนี้คือถูกจริงไม่ได้พูดเล่น แถมยังมีแอดมินคอยดูแลตลอดนะคะ มือใหม่ก็ใช้ได้ ไม่ต้องกลัวงง ใครสนใจติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะ at docky pm แต่เดี๋ยวก่อนสำคัญมาก ถ้าบอกไปเลยว่ามาจากช่องข่าวเม้นสด เขามีบริการพิเศษให้แบบเหนือกว่าเดิมอีกนะคะ อันนี้คือบอกต่อจริงๆ เพราะดู YouTube ทั้งทีจะมีโฆษณามาขัดอารมณ์ทำไมล่ะเนอะ
ภาพความประทับใจนี้ถูกแชร์โดยนักท่องเที่ยวสาวสวย คุณลาร่า เจ้าของ TikTok บัญชี Adventure with Lala ค่ะ คือคุณลาล่าเนี่ยเขาไปถ่ายช่วงเวลาบนชานชาลาสถานีหนึ่งในกรุงเทพ ที่เต็มไปด้วยผู้คนที่ยืนต่อแถวรอรถไฟฟ้าอย่างสงบกริบ เป็นระเบียบมาก ยืนรอข้างประตูอย่างอดทนเพื่อให้คนข้างในออกมาก่อน พอสบโอกาสปุ๊บ ทุกคนก็ค่อยๆ ทยอยเดินเข้าขบวนอย่างเรียบร้อย คุณลาล่าปลื้มมากจำต้องโพสต์ชมเลยว่า มาใช้เวลาชื่นชมความสุภาพและให้เกียรติกันของคนกรุงเทพในระบบขนส่งสาธารณะกันเถอะ ทั้งการเข้าคิว ทั้งการให้คนอื่นลงก่อน ประเทศอื่นควรดูไว้เป็นตัวอย่างนะจ๊ะ คือ inner นางมาเต็มมากค่ะ เพราะภาพที่นางเห็นมันสวนทางกับภาพจำที่ฝรั่งส่วนใหญ่มองกรุงเทพว่าต้องโกลาหลแบบมีเสน่ห์ไงคะ แต่นี่มันไม่ใช่แค่ทำตามกฎนะ แต่มันสะท้อนถึงวัฒนธรรม ความเกรงใจ และการเคารพพื้นที่ส่วนรวมที่รากลึกในสังคมไทย ซึ่งบอกเลยว่าหาได้ยากมากในเมืองใหญ่ที่เร่งรีบทั่วโลก แถมการออกแบบสถานีที่มีเส้นมีลูกศรเนี่ย มันยิ่งช่วยส่งเสริมให้ภาพนี้ดูเป๊ะแบบเป็นธรรมชาติสุดๆ ไปเลยค่ะ แล้วพอคลิปนี้ลงไปนะคุณผู้ชมขาทัวร์ลงค่ะ แต่เป็นทัวร์ความชื่นชมนะ คนทั่วโลกแห่มาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหว เปรียบเทียบกับประเทศตัวเองจนเรานี่แอบยืดอกเลย ลองไปฟังเสียงพวกเขากันค่ะ คนแรกเป็นคนไทยมาดักคอไว้ก่อนเลยว่า กฎหมายบ้านเราอาจไม่แข็ง แต่กฎสังคมนี่สิของจริง ลองไปทำตัวไม่ดี ไม่ให้เกียรติคนอื่นดูสิคะคุณขา โดนถ่ายคลิปประจานลงโซเชียลขึ้นมานี่คือปัญหาใหญ่ของชีวิตเลยนะ อันนี้จริงค่ะ พลังโซเชียลไทยแลนด์คือที่หนึ่ง อีกคนเนี่ยเขามองภาพกว้างกว่านั้น ไม่ใช่แค่ต่อแถวนะ ความสะอาดและความเป็นระเบียบเนี่ยคือสุดยอด ไม่มีใครเทียบได้เลย แถมมีคนมาเสริมว่าข้างในสถานีเนี่ยเงียบกว่าที่อื่นเยอะมาก อันนี้แอบคิดในใจว่า หรือเรามัวแต่ก้มหน้าเล่นมือถือกันนะ ทีนี้มาฟังเสียงจากนิวยอร์กกันบ้างค่ะ นี่มันภาพในฝันชัดๆ ที่นิวยอร์กเหรอ ทุกเช้าคือการเล่นเกมชนไหล่หน้าประตูรถไฟฟ้าจ้า ว้าย นึกภาพออกเลยค่ะ ฝั่งลอนดอนก็ไม่แผ่วค่ะ ใครๆก็ว่าคนอังกฤษรักการเข้าคิว แต่บน Tube หรือรถไฟใต้ดินลอนดอนน่ะเหรอ ฝันไปเถอะค่ะว่าจะทำได้แบบนี้ เยอรมนีที่ว่าเป๊ะก็ยังยอมสยบ บ้านผมขึ้นชื่อเรื่องระเบียบนะ แต่ชั่วโมงเร่งด่วนก็มีเบียดเสียดกันบ้าง แต่ภาพในกรุงเทพเนี่ยคืออีกระดับเลย ดูสงบสุขกว่าเยอะมาก แม้แต่ญี่ปุ่นที่ขึ้นชื่อเรื่องวินัยก็โดนพาดพิงนะ ที่ญี่ปุ่นนะ โดยเฉพาะสถานีชินจูกุ ผู้คนยังไม่อดทนเท่าคนไทยเลย โอ้โห ชมแรงมากแม่ เพื่อนชาวอินเดียก็มาค่ะ ผมมาจากมุมไบ ภาพนี้คือโลกคู่ขนานเลยครับ เพราะที่บ้านผมการขึ้นรถไฟคือการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดชัดๆ แต่เพื่อนบ้านฟิลิปปินส์ขอเบรกเอียดนิดนึงนะ คุณยังไม่เจอชั่วโมงเร่งด่วนสถานีสยามละสิ มีผลักกันหนักอยู่นะ แต่อ่ะยอมรับก็ได้ว่าเขาก็ยังมีระเบียบกว่าคนบ้านฉันเยอะนะ คอมเมนต์กันเบาๆพอน่ารักนะคะ มีฝรั่งอีกคนวิเคราะห์ลึกไปถึงระดับ ดี เอ็น เอ เลยนะว่า คนไทยมีความอดทนและความเกรงใจเป็นค่าพื้นฐานอยู่ในตัวเลย มันแสดงออกผ่านการกระทำเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ล่ะค่ะ แถมคอมเมนต์ยืนยันว่าไม่ใช่แค่สถานีเดียวที่เห็นนะ ไปมาทั้งสุขุมวิทสีลม ก็เป๊ะแบบนี้ทุกที่ มันคือมาตรฐานของทั้งระบบค่ะคุณผู้ชม และที่ซึ้งใจที่สุดคือเรื่องน้ำใจค่ะ มีคนมาเล่าว่า เคยทำกระเป๋าเงินหล่นตอนขึ้นรถไฟที่สถานีอโศก นอกจากจะไม่มีใครเหยียบแล้ว ยังมีผู้หญิงคนหนึ่งรีบเก็บให้พร้อมรอยยิ้มด้วยค่ะ สวยทั้งกายและใจจริง ๆ ค่ะคนไทยเรา ส่วนอีกคนก็เล่าขำๆว่า เดินเข้าไปเนี่ยแทบไม่สบตากันเลย เพราะทุกคนเคารพพื้นที่ส่วนตัว และพร้อมใจกันก้มหน้ามองมือถือตลอดทาง ฉันรักกรุงเทพ อันนี้เมาส์นะคะ แซวแรงแต่ก็น่ารักค่ะ มีนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเล่าประสบการณ์หน้าแตกของตัวเองว่า ครั้งแรกที่มา พี่ยืนรอผิดที่จ้า ไปยืนจ่อตรงกลางประตูเลย พอประตูเปิดกำลังจะก้าวเท้าเข้าไป ต้องหยุดชะงัก เพราะเห็นคนไทยทุกคนยืนรออยู่ด้านข้างแล้วมองมาที่พี่คนเดียว อายมากครับ แต่ก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่ยอดเยี่ยมตั้งแต่วันนั้นเลย ตบท้ายด้วยคอมเมนต์เชิงปรัชญาที่น่าคิดมากค่ะ เขาบอกว่าความเจริญไม่ได้วัดกันที่ตึกสูงหรือเทคโนโลยีเสมอไป แต่วัดกันที่การเคารพซึ่งกันและกันของคนในสังคม และในแง่นี้ กรุงเทพคือเมืองที่เจริญแล้วอย่างแท้จริงค่ะ ฟังแล้วเป็นไงคะ ขนลุกไหมสิ่งที่เราทำกันจนชินเนี่ย มันคือซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังมากนะ มันไม่ได้มาจากการโฆษณา แต่มาจากการกระทำของเราทุกคน ถึงแม้ช่วงเร่งด่วนมันอาจจะไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยภาพรวมของเราก็น่าชื่นชมในสายตาชาวโลกสุดๆ ไปเลยค่ะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะ ใครชอบเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ